สวัสดีค่ะ วันนี้จีกับ Joe มากินอาจิบังกัน นี่อาหารเยอะมาก ให้ดูหน้าคนสั่งก่อน
สวัสดีครับ วันนี้มาบุก ถึงระยองอีกแล้ว <laughs> หิวมากเลยตอนนี้ มาดูแล้วกันว่าเรามากินอะไรกัน
โจ้ถือ
นี่นะฮะ เยอะแยะไปหมด เกี๊ยวซ่า
นี่ วันนี้จีมีสูตรได้ด้วยนะคะ ปกติจีชอบกินเกี๊ยวซ่ามากของร้านนี้ แต่ว่า จีจะ ถ้ากินกับน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าเฉยๆนะมันก็ เฉยๆไปเนาะ เราก็ต้องมีสูตรนิดนึง ตอนแรกเนี่ยเราจีถาม Joe แล้ว Joe บอก Joe กินเผ็ดได้
อยากรู้เหลือเกิน ว่าสูตรจะเป็นอะไร
สูตรจีก็น้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าก่อนหนึ่ง ตามด้วย น้ำมันงานิดนึง เพื่อความหอม
อืม
แต่สุดท้ายอาจจะไม่ได้กิน สูตรเด็ด ที่ชอบมากคือจะใส่พริกด้วยนะคะ แซ่บเพื่อความแซ่บ
โอ้ยโหดมาก
2ช้อนพูนๆ สูตรจีคือต้อง2ช้อนพูนๆ หลังจากนั้นนะคะ แอบใส่น้ำตาลนิดนึง เพราะจริงๆจีไม่ชอบกินหวาน แต่ว่า กระหน่ำพริกไปขนาดนี้ ก็ต้องมีน้ำตาลด้วยนิดนึง ขอ1ช้อนพอ ตามด้วย น้ำส้ม
อืม
เพื่อนๆอาจจะงงว่ากินได้ไหม ต้องลองดูนะคะ มันอร่อยจริงๆนะ มันอร่อยจริงๆนะ ย้ำอีกรอบเลยอะ น้ำส้ม2ช้อนนะคะ แล้วก็ต้องคนด้วย เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลไม่ละลาย นี่ต้องคนด้วย นี่ เดี๋ยวเราก็จะมีคนชิมคนแรก โจคะ เป็นคนประเดิมคนแรก
ก็ต้องลองดูนะฮะ คือยังไม่เคยกินเหมือนกันอะไรแบบนี้น้ำจิ้มอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวชิมแล้วเดี๋ยวจะบอกนะว่ารสชาติเป็นยังไง อ่า อืม อร่อย แล้วก็เผ็ดด้วยนะ แต่อร่อยจริงๆฮะอร่อยจริงๆอืม ถ้าไม่เชื่อลองทำกินดูนะ อร่อยมาก
งั้นเดี๋ยววันนี้จีขอไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมีสูตรอะไรเดี๋ยวจะมาแชร์กันอีก บ๊ายบาย